สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามาเบิ่งเจ้ภาพก้อยหมูเด้อค่ะ
โอ้ มะนาวไหนมะนาว
อืม
อีหยังแน่นี่ หมูสิหั่นแล้วแม่นบ่นี่
หมูหั่นแล้วรสดีใส่หน่อยนึงเอา
หั่นหั่นแล้ว
โอ
มะนาว้มะนาวหั่นอีกย่า
หมูสิหั่นแล้วแล้วก็เหยาะรสดีแล้วก็บีบบักนาวว่าซั่นพี่น้อง
มะนาวมาอีก
บีบบักนาว
ใส่เปรี้ยวคักหลาย
บีบบักนาวใส่ว่าซั่นว่าโอ้นเทียมถุงมืออย่างเท่เอาบักนาวสีละหวดลงรถต่อโอ้ยยุงกับก้อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคำๆใส่หยังอีกบัดนี้หวดแต่บักนาว
แม่ใส่หน่วยหนึ่ง
มีตอนที่อยู่อยู่ในนี่มีบักมีหมูมีรสดีมีบักนาว
ที่สูง
ใส่พริก
ข้าวคั่วพริกผงข้าวคั่ว
พริกผง
ชูรส
อืมพริกผงใส่พริกผงว่าซั่นว่า
ใส่ข้าวคั่วรสเนาะ
นี่ล่ะกับแกล้ม
อืม
กับแกล้มถอนยามมื้อแลงของทีมงานลูกอีสานบ้านนาพี่น้องข้าวคั่ว
เนี่ย ชูรสเข้าไปใส่บัดนี้
นี่เด้ตั้งอิดเป็ดอยู่นี่เด้มันกระปุกน้อยโพดผมขี่รถเลยเหลียวบ่เห็นอู้ฮู้ฮู้ยายชูโอ้ฮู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 ้แซ่บเลิกแซ่บเลิก
ใส่ได้หลาย ใส่หลายแซ่บหลาย
ยายชูใส่แล้วน้ำปลาพี่น้อง
โอ้ยจะใส่หลายแล้ว
น้ำปลาจ้ะคนให้เข้ากันติบัดนี้
แหวนไปแล้วติ
อันนี้ก็
บ่ฉันไปหรอก
หอมผักชีผักสะระแหน่ไว้ถ้าโรยหน้าอืมอันนั้นก็จัดการคนตัวรวยตัวรวยอยู่
พริกผงพออยู่ติค่ะ
ถ้าเป็นคนไทยเขาจะเอิ้นหยังก้อยติก้อยหมูจ้ะ
ก้อยหมู
ก้อยหมูนี่ก้อยหมูคือกัน
อืม
ผ้าหมูเขาเอิ้นบ่เอิ้นก้อยเขาเอิ้นผ้า
อันนี้เขาก็ อืม เจ้คนไทยเขาเอิ้นผ้าให้เราเอิ้นเอิ้นก้อยตินี่
อืม
ก้อยหมู
ใส่อีกบ่พริกผง
ทางหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งน้ำลายเหี่ยยอกๆ
อืม
อืมบ่เหี่ย
น้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้ว
กินบ่เป็น อีนั่นอันหม้อผัวว่ามากินนำบ่กลับไปบ่จมติ
เดี๋ยวซิมกันนะ
บ่เกี่ยวกันเด้อ
ไผ แซ่บบ่
อืมสุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วแต่
เติมพริกอีกหน่อยนึงโอเคเลย
เอาโอเค
ใส่พริกใส่ไป
อ่ะซิมซิม
แซ่บไป
แซ่บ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 
ขาดหยัง ขาดพริกติ
อืมอืม
เออขาดพริกว่าซั่นว่า
อืมเกลือ
ขาดพริกหรือขาดสี่สิบเนาะบาดนี้
อืม
กาดสี่สิบน้ำแน่นอือสิเผ็ดโพด
ขาดพริกว่าซั่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวไปจับดูกระปุกหั่นน่ะ
<laughs> ใส่อีกบัดนี้ลกเบิด
มาหอมมาบ่เนี่ยใส่มาหมด
ฉันสิบ่เหลือขนจักหน่อย
เดี๋ยวตำบักฮุงบ่เนี่ย
อืม
ถ้าโรยหน้านี่แม่นเห็นว่าก็ได้เอาละพอแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วแม่นบ่
เอาขัดไหลให้แซ่บหลายมัน
โอ้สุดยอดเลย สมค่ามือเลยแม่นบ่
อืม
โอ้นี่
อ่ะ เดี๋ยว
มี
นี่
ส้มตำนะคะทีนี้
พริกหน่วยพริกหน่วยว่ามีใส่เนาะ
อีกหน่วยเราก็เจ็บมาอยู่เด้นี่พี่น้อง
พริกหน่วย นู่นแดงจึ้งๆกันน่ะ เอาพริก
ก้อยหมู
ใส่ร้านนี่นะ
ก้อยหมูสูตรเจ้ภาพของทีมงานลูกอีสานบ้านนาหน้าตาออกมาเป็นจั่งซี้จ้า
ใส่ใส่บักพริกหน่วยเฮามาตำบักฮุงมันเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาเด้อค่ะ
เอาเดี๋ยวส้มตำหอยทอดหอยหอยนั่นย่า
ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปหวัดดีจ้า
จ้า